สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมชัย กุมภวาปีเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดใหญ่ เนื้อว่าน108นะครับ แก่ว่านดำนะครับ ฝังพลอยเสกฝังแร่ดูดซับแล้วก็ตะกรุดนะครับ ออกที่วัดป่าช่องกุ่มนะครับปี 43 และได้นำไปเข้าพิธีที่วัดป่าหนองหลมปี 43 อีกรอบหนึ่งนะครับ ปลุกเสกโดยหลวงปู่หมุนฐิตสีโลนะครับเพื่อนๆนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันสี่แถวนะครับ ด้านหน้าก็จะฝัง แร่ดูดซับนะครับ แล้วก็ตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ เป็นว่านดำนะครับเพื่อนๆ ซึ่งหายากมากนะครับ เป็นพระดีน่าใช้นะครับ มาดูเนื้อหากันใกล้ๆเพื่อนๆนะครับ กล้องก็ไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆไหมครับ เป็นว่านดำนะครับเพื่อนๆ เป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดเตารีดใหญ่นะครับ ฝังแร่ดูดซับนะครับ ด้านล่างก็จะฝังตะกรุดนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตะกรุดหนึ่งดอก นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตะกรุดหนึ่งดอกเพื่อนๆ เป็นว่านดำเข้มขลังมากนะครับเพื่อนๆดูเลย สุดยอดเลยนะครับ มวลสาร ยิ่งได้หลวงปู่หมุนฐิตสีโลปลูกเสกนี่ยิ่งสุดยอดเลยครับสำหรับพระชุดนี้ นะครับ ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นว่านดำนะครับ องค์จริงสวยนะครับเพื่อนๆจะแก่ว่านดำนะครับ องค์จริงจะสวยมากนะครับ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับเพื่อนๆแต่องค์จริงนี่สวยงามมากนะครับ เพื่อนๆ เข้มขลังมากนะครับสำหรับหลวงปู่ทวด นะครับ ฝังแร่ดูดซับแล้วก็ฝังตะกรุดหนึ่งดอก สวยงามมากเพื่อนยิ่งดูยิ่งสุดยอดนะครับ เข้มขลังนะครับ ว่านดำ นะครับเพื่อนๆก็จำพิมพ์ให้ดีนะครับ ถ้าเห็นแบบนี้หลวงปู่หมุนปลูกเสกนะครับ วัดป่าช่องกุ่มปี 43 ได้นำไปเข้าพิธีปลูกเสกที่วัดป่าช่องกุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ติดตามฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ